โอเคครับ และผู้ท้าชิงนะครับ C My name Fighter
พร้อมครับ นักชกพร้อมเตรียมตัว ชก
อย่าไปอย่าไป
โอ้ย เอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย
โอ้แน่นทั้งคู่นะครับแน่นทั้งคู่
โอ้ย มวยถูกคู่ครับ ตามกรรมการ ตียังไง แยบไปครับแยบไปสองยกนะครับไม่ต้องรีบ
รับอยู่
ส่งเสียงเชียร์ได้นะครับเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
หายใจด้วยซี
อย่าลืมหายใจ โอ้
อุ้ย
ย
เฮ้ย
เอาแล้วครับ
อุ้ยอุ้ย
สามยกแรกก็เดือดแล้วครับ
หายใจด้วยครับ
ยกแรกเดือด
ซาสวนแล้วซาสวนแล้ว
ก็เดือดสวย สวยสวย
เอ้ย
ดีสวย
กายจะตกกายจะตก
โอ้ย
อุ้ย
ก็มาดิครับ
สวย
โอ้ย ยังไงครับ อืมแน่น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 
หนึ่งนาทีผ่านครับ
หนึ่งนาทีผ่าน แค่นาทีแรกก็เดือดแล้วนะครับ
ตาดันเลย สวยสวยสวย
โอ้ย
ขวาจะตกสิ
อ่ะแยกครับอ่ะ ชก
อย่าไปดี เขารอสวนเขารอสวน ครึ่งยกผ่านครับ
ตีออกหน่อยดิ
หายใจสิจะรับก็รับ
รับอยู่เฮีย
การ์ด เออ
โอ้ย
สองนาทีผ่านครับ
หนึ่งนาทีสุดท้าย
อย่าไปอย่าไป
เออ
สากาสูงหน่อยครับ
อืม
ดี
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
สวยสวยอุ้ย
โอ้ย เอาเว้ย
ดี
เอาเว้ย เอาเว้ย โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
สวยสวย
โอ้ย
โอ้
จะเอามันล่วงแล้วครับผม
ย
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ย
หยุดไม่อยู่จริงๆโอ้โห
โอ้ย
ตี กอด
โอ้ย
กอดกอดก่อนตั้งสติก่อน
สามสิบวิสุดท้าย
ตี
แยก สวยสวยสู้
โอ้โห
ยี่สิบวิครับ
ใจสู้ทั้งคู่ครับ
เฮ้เน้นหน่อย
สิบวิสุดท้าย
สิบวิสุดท้าย
เจ็ดหกห้าสี่สามสอง
อ่าโอเคครับอ่ามาโอ้ครับอ่า
ไปครับ
หมดยกที่หนึ่ง
แข็งมาก
ให้พักห้านาทีครับพักห้านาที
สุดยอดมากครับ
พักห้านาทีไม่ต้องรีบพักห้านาที
ยกมือขึ้น บอกเขาเอียงนะครับยกที่สอง ชก
ตรงไปตรงไปซ้ายอย่างเดียวก่อน
โดดอย่าหยุด
โอ้ย
โดดไป
โอ้ย โอ้ย
สวนหมัดแรกครับซี สวย
โอ้ยไม่ธรรมดาครับสามเมืองกาญจน์
แมนแมนแมนแก้สวยแก้เกมสวย
สติ
ต้อนรับอย่างอบอุ่น
มีสติ
อย่าไปมาตรงขอตรงซีขอตรง
เป้าเพียงไว้ครับ ไม่ธรรมดา
ขาขาอย่าไป
ขอตรง
โอ้ย
ขาขา
ซ้ายอย่าตก
ดี
โอ้ยโอ้ย
ซีหายใจไว้ให้ไหวก่อน
แยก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 
ปล่อยเขาออกเลยไม่ต้องตื่นเต้น
ชก
แทบล้มทั้งยืน
เออ
ไปซี
โอ้ยโอ้ย
น่ะเขาออกแรงเขาเหนื่อยเขาก็เหนื่อย เราปล่อยเขาออกไปเลยแล้วก็ขาขยับไป
อย่าไปซี
ขยับไปอย่าหยุดขยับไป ขยับไปเรื่อยๆน่ะเห็นไหมขยับไปก็ไม่ได้โดนหรอก ขยับไป
หนึ่งนาทีผ่านครับ
ขยับไป มึงหยุดมึงโดนนะมึงหยุดมึงโดนนะ ขยับไป
ตรงสีตรง
โอ้ย
ขยับไปใส่ที่ใส่ดิ
สีการตกแล้วตอนเนี้ย
เออเห็นไหมเขาเหนื่อยแล้ว
โอ้ย
หายใจ
เห็นไหมเขาเหนื่อยแล้ว ขยับไป
อย่ายั้งหมัดสี
โอ้ย โอ้ย
กัดฟัน
โอ้ย โอ้ย
ออกซ้ายออกขวา
โอ้ย
สีกัดฟัน
ออกซ้ายออกขวา
โอ้ย
กัดฟัน
อย่าแลกเลยขยับออกซ้ายออกขวาเขาเหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเขาเหนื่อยแล้วเขาตาเราแล้วเนี่ยตาเราแล้วเนี่ย
ครึ่งยกผ่านครับ
ตาเราแล้วเนี่ย
โอ้ย
ตีขวาเราผ่านตลอดเลยตอน
โอ้ย
เนี่ย
นี้การจะตก
การจะตกการจะตก
การจะตกสิ
ต่อยดิ เขาต่อยมาแล้ว
ยกแขนขึ้นมา
โอ้ย
ทำซ้ายตบขวา
อ่ะเยอะ ปล่อยไหม
เวลาเดิน
ตามมึงแล้วเนี่ยตามมึงแล้วเนี่ยเอาดิ
ชก หายใจก่อนสิ ทำซ้ายไปทำซ้ายไป
โอ้ย
นาทีสุดท้ายไป นาทีสุดท้ายครับ
มึงยืนเขาก็ต่อยมึงอ่ะ มึงไม่ต่อยเขาเขาก็ต่อยมึง
สีต้องสวนแล้ว
จะทำอะไรรีบทำจะทำอะไรรีบทำโอ้ย
เออ กระโดดไปกระโดดไป
ขอตรงสีขอ
โอ้ย
กระโดดไป
ตรง
โอ้ยสามเมืองกาญจน์ทิ้งทั้งไหล
เขาเหนื่อยแล้ว
แยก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 ไม่ต้องแตะไม่ต้องแตะนะ
ครับ
อ่ะ ชก
จิ้มให้โดนจิ้มให้โดนให้ไวเออให้ไว เอาอีก
เร็วกว่านี้ซ้ายแล้วขวาด้วยสิ สามสิบวิสุดท้ายครับ
โอ้ย สามสิบวิสุดท้าย
แยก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  อ่ะเดี๋ยวชก
สามสิบวิสุดท้ายแล้ว
เอาต้องเอาแล้วมีเท่าไหร่ใส่หมด
ลุยเลย
โอ้ย
เต็ม
แยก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  ชก
ตีายตกเยอะเกินสายตกเยอะเกิน สิบวิสุดท้ายครับ
สิบวิ ห้า
หก
สี่
ดี
สาม
ดี
สอง หนึ่ง
แย่แย่
สุดยอดสุดยอด
รับอย่างอบอุ่นนะครับสำหรับบาร์เมืองกาญจน์
ยอดเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว